กรกฎในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณยังอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะ การงานหน้าที่เจ้าชะตามีเรื่องของการพูดจาและเจรจาที่โดดเด่น เรื่องวิ่งเต้นเรื่องประนีประนอม เรื่องติดต่องานมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆในเดือนนี้ ความรักคนโสดมีโอกาสโดนจับคลุมถุงชนหรือจับมาเจอกันหรือว่านัดบอด คนมีคู่ให้ระมัดระวังอารมณ์ระหว่างกัน เดี๋ยวเราไปติดตามการเดินทางของดาวประจำตัวของชาวกรกฎในเดือนกันยายนนี้กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาว ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ลัคนาราศีกรกฎก็คือผู้ที่นำวัน เอ่อ นำเวลาเกิดนะคะ ไปผูกดวงหาลัคนา ส่วนราศีกรกฎก็คือวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนั่นเองค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะชาวกรกฎคุณจะมีความรู้สึกสนใจในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวอภินิหาร เรื่องศาสนา เรื่องเครื่องราง เรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติ เหตุเพราะว่าดาวพระเกตุนั้นย้ายเข้าสู่ภพเรือนตัวเอง หรือว่าเรือนวาสนาของคุณนะคะ ตั้งแต่วันที่ สาม กันยายน ทีนี้เวลาที่ดาวพระเกตุสถิตแบบนี้ในทางโหราศาสตร์นั้นก็บอกด้วยว่ามีเรื่องราวของเทวดาประจำตัวอำนวยโชคลาภผลประโยชน์และความสำเร็จมาให้คุณ เพราะว่าท่านมีพลังแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นในระยะนี้นะคะ แล้วก็เป็นไปได้มากว่าในระยะนี้เจ้าชะตาอาจจะมีเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือว่าคนสนิทเนี่ยมาพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง อาจจะอำนวยประโยชน์ให้หรือว่าอาจจะมายืมให้ อันนี้ไม่ทราบได้เพราะว่ามันอยู่ที่ดาวพระเกตุเล็งกับเจ้าเรือนปัตตานีนะคะ ก็มันอาจจะเดือดเลือดเดือดร้อนเรื่องเงินทองแล้วมาขอหยิบขอยืม หรือเรียกว่ามีดวงจะได้รับเงินทองจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรในทำนองนี้ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงถ้าเกิดเขาจะยืมเงินก็พิจารณาความน่าเชื่อถือของอีกฝ่ายก่อนก็แล้วกัน ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเดือนนี้มีเรื่องของการติดต่อประสานงานของเจ้าชะตาที่ค่อนข้างโดดเด่นมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากในด้านของการพบปะพูดคุยการประชุมการติดต่อการนัดหมายการวิ่งเต้นหรือแม้แต่เรื่องของการประนีประนอม ในเรื่องหน้าที่การงานบางคนบางท่านอาจจะต้องเดินทางเพื่อไปติดต่อผู้คนในระยะใกล้ๆสำหรับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายทำคลิปทำช่องทางโซเชียลล้วนแล้วแต่มองเห็นว่าโอกาสในระยะนี้ในเดือนกันยาค่อนข้างประสบความสำเร็จอย่างสูง เพราะว่าดาวพุธเจ้าเรือนติดต่อสื่อสารสถิตในเรือนตัวเองส่งพลังที่ดีมากๆมาให้กับคุณ อิทธิพลของดาวพุธในเรื่องของการเจรจาค่อนข้างสูงสุดในระยะนี้เพราะเขาได้ตำแหน่งเป็นอุดด้วย ยิ่งพูดเยอะ พรีเซนต์เยอะ ยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จมาก เพียงแต่ขอให้พิจารณาในสิ่งที่จะพูดออกไป ว่าให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตัวเอง แล้วก็ผู้อื่น ถ้าไม่เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น หรือแม้แต่ไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวเองไม่ต้องพูดนะคะ เพราะว่ามันจะไปเกิดความเสียหาย ก็จะทำให้โอกาสทางการเงินเนี่ย ถ้าเกิดคุณไตร่ตรองในการพูด โอกาสทางการเงินการติดต่อสื่อสารค่อนข้างดีทีเดียวพอวันที่ หก กันยายนนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวเจ้าเรือนปุตตะย้ายจากเรือนการเงินเข้าสู่ภพสหัชชะ กุมร่วมกับดาวสหัชชะ ยิ่งเกิดผลดีต่อเรื่องของหน้าที่การงานอย่างมาก แอดมินจะทำนายได้เลยว่าเป็นระยะเวลาแห่งการติดต่อสื่อสารวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยเจรจา เป็นระยะเวลาที่ถามว่าดีไหมดี แต่มันเป็นระยะของดาวคู่วิวาทะและคู่วิชาการเดินทางมาเจอกัน อิทธิพลของดาวอังคารที่สถิตในภพนี้จะส่งผลให้คุณมีชั้นเชิงในเรื่องของการเจรจามากมาย มีไหวพริบฉลาดเฉลียว แต่ว่าคุณจะพูดแรง พูดไม่ถนอมน้ำใจใคร ความลื่นไหลในการเจรจาดี เพียงแต่ว่าการพูดแรงเนี่ยต้องผ่อนลงหน่อยนะคะ แม้ดาวหกซึ่งเป็นเจ้าเรือนโชคลาภจะได้ตำแหน่งนิดในช่วงระยะเวลานี้ แต่ความสำเร็จก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวพุธเจ้าเรือนสหัชชะที่กุมร่วมกันนั่นเอง รวมถึงดาวอังคารในตำแหน่งตรงนี้ ในตำแหน่งลัคนาราศีกันเนี่ย เขาได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วย เรื่องบางเรื่องในเรื่องของหน้าที่การงานการติดต่อสื่อสารเนี่ย เจ้าชะตาจะต้องพูดเยอะ บางทีพูดจนเหนื่อยอะแต่ว่าประสบความสำเร็จไง ด้วยความที่ดาวการงานเป็นดาวมหาจักรด้วย ดาวสหัชชะเป็นมหาอุด ดาวทั้งสองดวงส่งพลังบวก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 ที่ดีแก่ชาวกรกฎในแบบที่มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คิดจะกระทำการสิ่งใดในห้วงระยะนี้โอกาสที่ดีมีมา โอกาสที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงหมายความว่าโอกาสใหม่ๆ หน้าที่การงานใหม่ๆ หรือว่าคนใหม่ๆที่คุณจะร่วมงานด้วยเนี่ยเข้ามาทำให้คุณค่อนข้างมีโอกาสที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงาน บางเรื่องมันอาจจะไม่คาดฝัน บางเรื่องอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณ มีโอกาสเช่นกันนะคะ แบบได้มีโอกาสรับผิดชอบงานใหม่ๆ หรือได้มีโอกาสทำงานใหม่ๆ อย่างที่แอดมินบอกนั่นเอง ทีนี้เรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแหละ อาจจะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อย อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆมากขึ้น แต่ว่าเจ้าชะตาคะคุณ ขอให้คุณมีความมั่นใจว่าคุณจะผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้ เพราะพลังของดาวอังคารที่ส่งมาถึงคุณนั้นค่อนข้างดีตั้งอกตั้งใจนะคะ ที่จะทำงานอะไรต่างๆ เพราะคุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณตั้งใจ ยิ่งดาวสามดวงมากุมร่วมกันในราศีกันภพสหัชชะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวพุธ หรือว่าดาวศุกร์ที่แม้แต่จะเป็นนิดอะเรื่องงานที่ต้องใช้การเจรจาที่มากๆเนี่ยที่ต้องไปข้องเกี่ยวกับคนหลายคนไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนคุณจะผ่านมันไปได้คุณจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ไปได้นะคะคุณจะเจรจาเก่งขึ้นอะอะในเดือนเนี้ยสำหรับมุมมองจากแอดมินเนี่ยในเดือนนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณค่อนข้างดีมากๆโดยเฉพาะกรกฎที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนคุณจะได้รับแรงบวกพลังบวกจากดาวสามดวงนี้ไปเลยและชาวกรกฎที่ทำมาค้าขายทางออนไลน์หรือว่าติดต่อค้าขายกับต่างประเทศหรือได้รับค่าตอบแทนจากหน้าที่การงานจากชาวต่างประเทศหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับการช่วยเหลือการช่วยชีวิตอะไรในทำนองนี้ เป็นเภสัชกรเป็นคุณหมอเป็นคุณพยาบาลอะไรทำนองนี้นะคะเรื่องเงินทองรายได้และโชคลาภกันบ้างค่ะกระแสการเงิน ของคุณตั้งแต่กลางเดือนนั้นค่อนข้างดีขึ้นมาเรื่อยๆในเดือนนี้แอดมินพูดเลยว่าค่อนข้างเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมนะคะทั้งต้นเดือนและปลายเดือนดาวการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวการเงินของคุณก็คือดาวพระอาทิตย์มั่นคงในเรือนตัวเองพอวันที่สิบเจ็ดพระอาทิตย์ย้ายจากลัคนาราศีสิงห์เข้าสู่ลัคนาราศีกันภพเรือนสหัชชะไปกุมร่วมกับดาวหน้าที่การงานที่เป็นทั้งอุดเป็นทั้งเกษตราธิบดีความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานเพิ่มขึ้น งานจะให้เงินคุณมากขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องอะไรเรื่องปากกัดปากไว้ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีไม่ต้องพูดระวังเรื่องการปะทะและดึงดูดเรื่องของการทะเลาะวิวาทเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระอาทิตย์และพระอังคารกุมร่วมกันไอ้พวกเสียทรัพย์เพราะทะเลาะวิวาทมันจะเกิดขึ้นเพื่อนฝูงที่มันสร้างความเดือดร้อนให้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วล่ะเราแยกแยะเพื่อนของเราเป็นนึกออกไหมคะถ้าจำเป็นจะต้องคบกันอยู่ก็คบกันไปเพียงแต่ว่าไม่ออกไปไหนด้วยเพราะว่าความซวยมันจะมาตกแก่เราเหมือนกับลูกหลงอะไรในทำนองนี้ระยะนี้ก็ต้องเลือกใช้คำพูดให้ดีพูดดีได้เงินพูดไม่ดีเสียเงินอะไรทำนองนี้แหละค่ะ นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าพระอาทิตย์กับพระอังคารเจอกันเวลาพระอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในราศีกันเนี่ยแอดมินจะไม่ได้เตือนเฉพาะชาวกรกฎนะคะเกือบทุกลัคนาราศีแอดมินเตือนเกี่ยวกับเรื่องของการมีเหตุให้ขึ้นโรงขึ้นศาลเสียเงินเสียทองเสียเวลาเจ็บตัวทะเลาะวิวาทด้วยถ้าควบคุมกำกับกายใจได้ดีรับพลังของดาวอังคารได้ดีคุณจะได้ทั้งความกล้าแข็งขยันบุกบั่นฟันฝ่าไม่กลัวเกรงความเหนื่อยยากใดๆนะคะถ้าคุณควบคุมด้านร้ายของพระอังคารได้คุณจะพบแต่เรื่องดีๆจะรุ่งเรืองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานและเงินค่อนข้างสูงทีเดียวในเดือนนี้ในลักษณะที่ดาวกลุ่มร่วมกันแบบนี้ส่งผลดีให้กับคุณ สำหรับเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้มีสิทธิ์ที่ญาติหรือพ่อแม่พี่น้องจะจัดให้ มาเจอกัน นัดบอดเนาะ สมัยนี้ต้องเรียกนัดบอด ไม่ใช่คุมถุงชนละ คนมีคู่ในเดือนนี้ตัวคุณกับคู่ครองหรือว่าคนรักมีโอกาสเปลี่ยนแปลงข้อตกลงระหว่างกัน หรือได้พูดคุยเปิดอกบางสิ่งบางอย่างต่อกัน เนื่องจากดาวอุปสรรคถอยเข้าเรือนคู่ครองคนรักในช่วงปลายเดือน หรือบางคนอาจจะมีสิทธิ์ได้อยู่ไกลกันกับคนรักเพราะอีกฝ่ายด้วยหน้าที่การงานนะคะ ก็ต้องย้ายแยกไกลกันดาวเจ้าเรือนปัตตานีนั้นเป็นดาวเดียวกับเจ้าเรือนสุภาด้วย ชาวกรกฎเนี่ยจะมักได้คู่ครองที่อายุแตกต่างกับตัวเองไม่อ่อนกว่าก็แก่กว่า แต่ในทิศทางหรือว่าวุฒิภาวะแล้วชาวกรกฎจะชอบคนที่นิสัยเป็นผู้ใหญ่ หรือมีลักษณะที่ให้คำปรึกษาต่อคุณได้นะคะ ดังนั้นในเดือนนี้ต้องระมัดระวังการหงุดหงิดทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะว่าดาวพระเกตเนี่ยเข้าเล็งภพปัตตานีตั้งแต่ต้นเดือนเลย มันก็จะวุ่นวายใจเวลาอยู่ใกล้กันหงุดหงิดขัดใจนะคะ รำคาญ เรียกว่าปรวนแปรไปตามลักษณะนิสัยของดาวพระเกตนั่นเองวิธีแก้ง่ายๆเลย ชวนกันไปทำสิ่งที่ดี ชวนกันไปบริจาคเลือด ชวนกันไปทำบุญเลย เพราะว่าดาวพระเกตนั้นค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานะและสิ่งแวดล้อม ถ้าเจอสิ่งแวดล้อมที่ดี ดียิ่งขึ้นหนักๆ แต่ถ้าพากันจ่อมจมทะเลาะเบาะแว้งอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความรุนแรงมากขึ้น ก็จะหนักๆขึ้น ดาวพระเกตคือไมยมุกไงคะ แต่อย่างไรก็ตามการที่พฤหัสสถิตอยู่ในภพปัตตนิความเป็นสุภเคราะห์ของดาวพฤหัสก็จะคุ้มครองเจ้าชะตาและคู่ครองคนรักค่ะ เรื่องของสุขภาพ โดยตัวเองนั้นไม่ค่อยมีอะไรให้น่ากังวลเพียงแต่ว่าอาจจะได้รับข่าวของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องที่ต้องระวังก็อย่างที่บอกระวังอารมณ์ ระวังเรื่องของความใจร้อนเวลาขับรถขับรานะคะ เพราะมันจะทำให้เสียทรัพย์ เพราะความใจร้อนของเรานะคะ อย่างไรก็ตาม แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เปอร์เซ็นต์ดีร้ายมากน้อยโชคลาภเล็กใหญ่เป็นไปตามวาสนาชะตาพื้นดวงนะคะ แต่ละคนไม่เท่ากัน ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบมีประโยชน์โปรดช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำช่องนี้ต่อไปนานๆนานๆเลย พบกับคลิปใหม่ๆของแอดมินได้ตลอดเวลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ